พี่นิดคะเดี๋ยวขออนุญาตให้พี่นิดแนะนำธุรกิจก่อนเผื่อนักลงทุนท่านไหนยังไม่รู้จักเราหรือว่าจะทำยังไงให้รู้จักเรามากขึ้นเราทำธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
โอเค ขอ เล่าเท้าความนิดนึงแล้วกันนะคะ บริษัท วินคอมเทคโนโลยีจำกัดมหาชน หรือว่าตัวย่อคือ VCOM VCOM นะคะ เป็นผู้นำทางด้านไอทีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของทาง solution ที่เป็น สำหรับองค์กรและขนาดใหญ่ โดย main ธุรกิจเนี่ยเรา เป็น distributor หรือว่าตัวแทนจำหน่ายสินค้าที่เป็นไอที ในระดับที่เป็นworld class หมายถึงว่าเป็นสำหรับองค์กร แล้วก็ใช้ product ที่ ค่อนข้างที่จะได้รับการยอมรับจาก ทั่วโลกในเรื่องของความเป็นผู้นำทางด้านไอที VCOM เปิดมา กับ 20 ปีแล้วนะคะ ก็มีจุดยืนในเรื่องของการทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้านไอที โดยผ่านคู่ค้าคนกลาง หรือว่าที่เราเรียกว่า System Integrator ตัวดิฉันเองนี่ก็เป็นผู้บริหารคนแรกของ VCOM นะคะ แล้วก็ได้ดูแลในเรื่องของทีม แล้วก็ตัวสินค้า มีการพัฒนาอย่างตลอดเวลาในเรื่องของ Product เพื่อให้สามารถที่จะตอบสนองความต้องการของทางตลาดแล้วก็ลูกค้าได้ สินค้าหลักๆของเรานะคะตั้งแต่แรกเริ่มเลยเนี่ยก็จะเป็น Oracle จริงๆแล้วเราเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Sun Microsystem มาก่อน ซึ่งถ้าบางท่านอยู่ในสาย IT จะทราบดีว่า มีเป็น Product ที่มีความค่อนข้างเสถียรมากในเรื่องของ OS ของเขาในเรื่องของตัว Solaris แต่ตอนหลังเนี่ยได้ถูกควบกิจการกับ Oracle ประมาณสัก 10 ปีที่ผ่านมา เราก็มีสินค้าตัวเพิ่มขึ้นอย่างเช่นInformatica Hitachi Splunk Yitu CrowdStrike แล้วก็ Anomaly นอกเหนือจากนั้นเองทางฝั่งของที่เป็น สาขาเราที่ CLM คือ Cambodia ลาว แล้วก็เมียนมา ก็ยังมีproduct ที่ชื่อ CrowdStrike โทษทีมี product ที่เพิ่มก็คือ Palo Alto นะคะ อีกหนึ่ง product ซึ่งอันนี้จะขายเฉพาะในส่วนที่เป็น Cambodia แล้วก็เมียนมาลาวเท่านั้น 4-5 product ที่เราเลือกมาเนี่ย จุดแข็งของตัว product ก็คือว่าสินค้าทุกตัวสามารถที่จะมาcomplementary ก็คือมาต่อยอดในเรื่องของธุรกิจ IT ได้อย่างที่ มีความเขาเรียกอะไรมีความที่สนับสนุนในเรื่องของโครงการใหญ่ๆ อย่างเช่นOracle เนี่ยตัวจริงๆเขาเองเนี่ยมีความแข็งแกร่งในเรื่องของตัว database ระดับ world class อยู่แล้ว Oracle Database นี่อันนี้ติด top ต้นๆของโลกอยู่แล้ว แต่ในช่วงหลังเขาก็มีการพัฒนาในเรื่องของ AI System ล่าสุดจะเป็นเรื่องของ Cloud เรื่องของ AI เรื่องของ Blockchain อันนี้เป็นสินค้าที่เป็นตัวหลักของเรานะคะ
ค่ะ
ส่วนที่มาส่วนเพิ่มก็คือในช่วง 3-4 ปีหลังเนี่ยพระเอกนางเอกของเราก็จะเป็นเรื่องของตัว Security จะเห็นได้ว่า
ค่ะ
roadmap ของการพัฒนาเนี่ยจะเป็นอันที่ต่อยอดแล้วก็ support ลูกค้าในกลุ่มเดิมแล้วก็กลุ่มใหม่ที่พยายามหา solution ในการตอบสนองตัวสินค้าประเภทนี้ อันนี้เป็นธุรกิจคร่าวๆ
ค่ะ
แล้วก็เราก็มีผลงานในช่วง 3-4 ปีหลังจากที่เข้าตลาดไปIPO
อืม
มาแล้วได้ประมาณ 2 ปีกว่าเนี่ย เม็ดเงินลงทุนของเราได้ไปตอบสนองตามที่เราได้แจ้งกับผู้ถือหุ้นและแจ้งกับทางตลาดไปว่าเราจะมาขยายในตลาด
ค่ะ
CLM และมาถึงวันนี้ก็พี่ทรงศรีมั่นใจว่าเราได้ทำตาม commitment และเพราะตลาด CLM เราโตมากค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะพูดถึงในแง่ของความต้องการใช้ในส่วนของระบบ IT หรือว่าระบบต่างๆนะคะครึ่งปีแรกนี้เป็นยังไงแล้วครึ่งปีหลังนี้เรากังวลไหมมันมีผลดีผลเสียยังไงกับตัวโควิดที่ผ่านมาคะพี่นิด
ค่ะจากการสัมภาษณ์ครั้งที่แล้วประมาณสักเดือน2เดือนที่ผ่านมาตอนนั้นยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่า อาจจะเป็นช่วงเริ่มต้นของช่วงโควิดในช่วงที่เราเจอ วิกฤตครั้งนี้นะคะก็เลยเอ๊ะ
ค่ะ
เราจะมีผลมากน้อยแค่ไหนเพราะว่า forecast ในปี20ที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยก็มี growth จากปี19ประมาณสัก 15% ได้
ค่ะ
concern ก็เหมือนกันเพราะว่าตลาดมัน drop ทุก sector นะคะนี่เป็นทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยแต่หลังจากผ่านไปครึ่งปี งบก็ตอนนี้รอ audit ตรวจสอบแล้วก็ส่งตลาดให้เรียบร้อยก็น่าจะประมาณสักกลางเดือนนี้นะคะก็เราก็เห็นแล้วว่าตัวเลขที่เรา
ค่ะ
ทำมาได้ในช่วงครึ่งปีเนี่ยเราก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
ค่ะ
ก็ได้เกินเป้าเล็กน้อยตามที่เรา forecast ด้วยซ้ำและถึงตอนนี้ก็เลยกล้ายืนยันด้วยว่าสินค้า IT เนี่ยจะมาช่วยใน support ในเรื่องของการ เจอในเรื่องของวิกฤตโควิดในครั้งนี้ได้ถามว่าช่วยยังไงจริงๆแล้วเนี่ยปัจจัยหลักของการลงทุนในธุรกิจต่างๆเนี่ยนอกจากรายได้ที่จะโตแล้วเนี่ยส่วนที่เป็นส่วนเพิ่มเติมเลยก็คือเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายหรือเรื่องของการ save cost IT เนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วย นักลงทุนหรือว่าบริษัทเนี่ยที่มีการลงทุนทางด้าน IT เนี่ยช่วยประหยัดต้นทุนได้ประหยัดยังไงประหยัดในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายต่างๆสินค้า IT เนี่ยกับ Security เนี่ยเป็นของควบคู่กันนะคะเมื่อไหร่ที่มีธุรกิจทางด้าน IT คุณต้องจำเป็นต้องมี Security เพราะว่า ในเรื่องของความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือความปลอดภัยของข้อมูลมันจะมีเรื่องของ PDPA เรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลหลายๆอย่างที่มันเป็นส่วนประกอบเข้ามาสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยผลักดันให้สินค้าใน IT ไม่ใช่เฉพาะ VCOM หลาย sector ที่ก็มีผลพลอยได้จาก ในวิกฤตครั้งนี้ด้วยก็คือการลงทุนทางด้าน IT ที่เพิ่มขึ้น
อืมค่ะ
การลดค่าใช้จ่ายหรือว่าสถานที่การ work from home new normal พวกนี้เป็น sector ที่ เป็นผลบวกกับตลาด IT ทั้งสิ้น นะคะในช่วงที่6เดือนที่ผ่านมา
อืมค่ะ
ยืนยันได้ว่าตัวเลขเราผ่านไปได้ด้วยดีนะคะไม่มีผลกระทบอะไรบวกด้วยซ้ำค่ะ
ค่ะ
ค่ะถ้าเทรนด์มาดีแบบนี้เนี่ยแปลว่าครึ่งปีหลังนี่น่าจะค่อนข้างดีกว่าดีขึ้นมาอีกใช่ไหมคะ
อืมค่ะ
ครึ่งปีหลังต้องเรียนว่า funnel เรามีนะคะใน pipeline เนี่ยเรามีโปรเจกต์ที่เรา on hand อยู่
ค่ะ
ตามที่พี่ทรงศรีเรียนให้ทราบคือประมาณ400อันนี้อยู่ในระหว่างการประมูลซึ่งใน Q3 Q4 เนี่ยก็จะเริ่มทยอยที่จะประมูลทีนี้คำถาม กับหลายคนที่ถามทั่วๆไปเนี่ยมีนักลงทุนเนี่ย ถามมาทาง Q&A ด้วยว่ามั่นใจแค่ไหนจริงๆเรียนว่าโดย nature ของการประมูลหรือว่า bidding เนี่ยมันคือ100กับ0ได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือ0แต่ว่า
ค่ะ
ด้วยลักษณะของการทำงานของเรากับ partner ก็คือ System Integrator เนี่ยเราจะเลือกโครงการที่เรามีความพร้อมมีความแข็งแกร่งในเรื่องของการทำงานเราไม่ได้ไปซื้อซองแล้วก็ไปประมูลแล้วก็จบทุกอย่างมันจะมี groundwork อย่างเช่น
ค่ะ
การ expand จากเฟสหนึ่งที่เราเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้าเดิมเราอยู่อย่างเงี้ยมีการต่อยอดหรือว่ามีการขยายงานซึ่ง โอกาสความเป็นไปได้เราก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันในเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นใน
อืม
300-400 ที่มีอยู่ในกระเป๋าเนี่ย เราคิดว่า
ค่ะ
เราสามารถที่จะมี chance ในการชนะเนี่ยค่อนข้างสูงทั้งหมดเลยทั้งไทยแล้วก็ Cambodia แล้วก็เมียนมาค่ะ
อืมค่ะค่ะอันนี้คือพูดถึงในส่วนของการประมูลนี่คือเป็นงานที่เป็นการขายสินค้าถูกต้องไหมคะพี่นิด
มีสินค้าและก็บริการด้วยการขายโดยที่ไม่มี
อืมค่ะ
value อย่างอื่นอย่างเช่นพวก service อย่างอื่นอย่างเงี้ยมัน margin มันจะต่ำมากเพราะว่าการแข่งขันทางด้านไอทีก็
อืม
มี distributor อย่างน้อยก็2รายในแต่ละประเทศนะคะเพราะฉะนั้นการ fulfillment หรือว่าขาย license แล้วก็บวก margin on top เนี่ย margin มันจะบางมากแล้วก็ ไม่มี value อย่างอื่นอันนี้ VCOM จะ พยายามที่หาอย่างอื่นมาเสริมเช่น มีลูกค้าสนใจเรื่องของ cloud นอกจากซื้อ license ของ cloud แล้วเนี่ยเราจะมี service ก็คือเรื่องของการ migrate จากระบบเดิมขึ้นสู่ cloud เพราะฉะนั้นจะมี service ที่เป็น on top ตัวกำไรของเราก็เลยจะเพิ่มขึ้นเพราะอันนี้จะเป็นส่วนที่ทำให้ margin ของเราหรือว่าตัว service ของเราเนี่ยโตขึ้นถ้าจะเห็นจาก portion ในเรื่องของการทำงานเนี่ยเดี๋ยวครึ่งปีหลังเนี่ยโทษทีค่ะครึ่งปีแรกที่งบออกเนี่ยจะเห็นได้ว่าเรามีส่วน service ที่โตขึ้น service อันนี้มาจากไหนมาจาก2ส่วนคือ service ของตัว VCOM เองที่ขายในเรื่องของ solution ต่างๆไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ Cloud แล้วก็เรื่องของ Security เรายังมี service ในส่วนที่เป็นของ iSecure กับ Reserve ถ้านักลงทุนจำได้จะเห็นว่าทั้งสองส่วนนี้เรามีการเจริญเติบโตค่อนข้างดีแล้วก็ในครึ่งปีแรก2บริษัทที่เราถือหุ้นอยู่ก็ ต้องถือว่าเขาทำได้ดีมากๆไม่ใช่มากสวนกระแสเลยทีเดียวค่ะ
อืมค่ะค่ะในแง่ของการขยายธุรกิจในส่วนของบริการแล้วค่ะพี่นิดต่อจากนี้เรามีแผนที่จะไปลงทุนหรือว่าขยายฐานของการบริการหรือไม่คะเพราะว่าที่ผ่านมาถ้าใครที่เป็น FC หรือว่าติดตามจะเห็นว่าเรามีการเข้าไปลงทุนใน iSecure เข้ามาแล้ว
ค่ะจริงๆ service เนี่ยโฟกัสมากๆเลยแต่ว่าเรายังเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของการ service เรายังไม่ได้เป็นที่พึ่งพอใจนะพึ่งพอใจนะเท่าไหร่นะตอนนี้ยัง maintain อยู่ที่35 65เนี่ยก็แกว่งๆอยู่แถวเนี้ย30กว่า60กว่าจริงๆเราอยาก balance พอร์ตให้ได้ถึงครึ่งหนึ่งด้วยซ้ำเพราะเมื่อไหร่ที่เรามี
ค่ะ
service ที่เราสามารถ support ได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยรายได้หรือว่าความแข็งแกร่งในเรื่องของตัวรับรู้รายได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ ยั่งยืนแล้วก็มั่นคงกว่าเพราะว่ามันเป็น value ในส่วนที่เราทำงานเองนอกเหนือจากการขายของทั่วๆไป
ค่ะ
ขยายทีมค่ะขยายทีมในเรื่องของ service แล้วก็พยายามดู opportunity ของเรื่องของการให้บริการเพิ่มมากขึ้นอยู่เรื่อยๆค่ะ
อืมค่ะแนวทางล่ะคะจะเหมือน ICQ ไหมอย่างเช่นการเข้าไปลงทุนหรือว่าทำดีลซื้อกิจการหรือว่าอะไรอย่างนี้พอมีไหมคะ
มีสนใจมีการลงทุนเพิ่มแน่นอนกำลังดูอยู่
ค่ะ
แล้วก็ถ้าผ่านตรงนี้ได้เดี๋ยวจะเรียนให้ทราบตอนนี้ก็เล็งๆอยู่มีอยู่เหมือนกันที่เราจะไปลงทุนเพิ่มอันนี้จะเป็นส่วนบริการที่ on top ขึ้นมาจากของเดิมเพราะว่าเราพยายามขยายฐานทางด้านบริการให้มากขึ้นนะคะ
ค่ะ อืม
นะคะ
ค่ะ
ถ้ามีแผนแบบนี้นี่หลายคนก็จะต้องถามแล้วล่ะค่ะว่าแล้วกระแสเงินสดของเราเพียงพอไหมกับการแผนต่างๆที่เราจะไปลงทุนเพิ่มค่ะ
ขนาดเงินสดไม่ได้VCOMไม่เคยมีปัญหาเลยตั้งแต่เข้าตลาดจริงๆแล้ว การระดมทุนตั้งแต่ตอน IPO ที่เราเรียนให้ทราบก็คือเราเอาเม็ดเงินตรงนี้ไปขยายตลาดในส่วนของที่เป็น CRM ซึ่งเมื่อกี้ที่ทรงเกริ่นให้ฟังแล้วว่าเราทำได้ตามเป้าแล้วล่ะเพราะว่าตัวเลขมันโกรธมหาศาลก็ขึ้นมาเป็น 100% ขึ้นมาเป็นเท่าตัวสำหรับ3ประเทศที่ได้กล่าวถึงทีนี้เม็ดเงินที่มีอยู่จริงๆเนี่ยVCOMด้วยสไตล์เราทำเป็น project base ใช่ไหมคะบางช่วงกระแสเงินสดอาจจะลดลงแต่ว่าเรามีลูกหนี้เยอะ อย่างเช่นของ ที่กัมพูชาเราได้ big deal มาเกือบ5ล้านเหรียญตอนนี้ cash เรา จะลดน้อยลงอยู่ที่มัน100ล้านมั้ง100กว่าล้านประมาณนี้นะคะแต่ว่าเมื่อเช้าก็ settle มาละเพราะนั้นกระแสเงินสดเราจะเหลือละก็คือเขาชำระเงินมันเรียบร้อยคือลูกหนี้จะเยอะเงินสดน้อยบางทีเงินสดเยอะลูกหนี้น้อย cycle จะอยู่ประมาณไม่เกิน3เดือนเม็ดเงินที่เข้ามาทั้งหมดเนี่ยเป็นเม็ดเงินจากการที่ลูกหนี้ชำระหนี้เราไม่มีหนี้เราไม่มีหนี้เสียแล้วเราก็ไม่มีหนี้คงค้างกับซัพพลายเออร์ vendor ใดๆเงินการเงินไม่มีปัญหาค่ะแข็งแกร่งมากตั้งแต่10
ค่ะ
กว่าปีที่ผ่านมา
<chuckles> เงินเยอะ
OD เยอะมากมีเยอะค่ะมีเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมอ่ะโอเคค่ะอ่ะสุดท้ายค่ะอยากให้พี่นิดฝากอะไรถึงนักลงทุนหน่อยหรือว่า แฟนคลับที่อยากรู้จักเราอยากลงทุนในหุ้นของเราหรือว่าอยากรู้จักเรามากขึ้นค่ะพี่นิด
ค่ะ หลังจากที่เราช่วงนี้มีสัมภาษณ์ในเรื่องของหุ้นค่อนข้างเยอะเหมือนกันใน inbox หรือว่าในตัวของ Q&A ทางหน้าเว็บไซต์ของ VCOM เนี่ยมีนักลงทุนชี้แจงมาโทษทีมาถามในนี้เยอะมาก
ค่ะ
พี่ต้องตอบทุกอันด้วยตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นแม้แต่ที่ใครอยากได้หรือว่าติดตามแล้วมีคำถามเพิ่มเติมสามารถที่ไป ถามใน Q&A ได้ทีนี้สิ่งที่จะเรียนให้ทราบก็คือว่า อย่างลักษณะของตัว VCOM เองเนี่ยการลงทุนในเรื่องของตัวเม็ดเงิน ใน ภูมิภาคอินโดไชน่าอันนี้เป็นส่วนที่เราโฟกัสมากๆแล้วเราก็อยากจะขยายไปยังเพื่อนบ้านทั่วๆไปเพราะว่าตลาดไทยเนี่ยมีขึ้นมีลงแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะมันก็มี หลายเรื่องที่มาเข้ามาแทรกแซงธุรกิจก็มีผลกระทบเพราะฉะนั้นเพื่อลดความเสี่ยงเนี่ยเราพยายามขยายฐานไปที่ตลาดที่ CLM ค่อนข้างเยอะพอสมควร ตอนนี้ก็ได้ตามที่เราต้องการตัวที่2ก็คือเรื่องของการขยายในเรื่องของการบริการเพื่อให้Recurring
ค่ะ
income รายได้ที่มันเป็นส่วนของบริการเนี่ยมีความมั่นคงนอกเหนือจากการขายของเพราะฉะนั้นนักลงทุนหลายท่านที่ถามมาว่ามีความเสี่ยงไหมจากการเป็นตัวแทนจำหน่ายจะถูกยกเลิกไหมมีผลกระทบยังไงก็ให้ความมั่นใจด้วยว่าการลงทุนทุกครั้งที่เราขยายทีมขยายงานออกไปเนี่ยเราพยายามที่จะ balance หรือว่า survive ในเรื่องของธุรกิจ ให้อยู่รอดได้อย่างไม่ความเสี่ยงน้อยที่สุดเลยกันอย่าบอกว่าไม่มีความเสี่ยงเลยเพราะนั้นตัวเลขของ VCOM จะเป็นตัวพิสูจน์ในสิ่งที่ทรงศรีเรียนให้ทราบเดี๋ยวดูงบครึ่งปีที่กำลังจะออกเร็วๆนี้จะเห็นได้ว่า เรายิ่งแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำจาก สถานการณ์แบบนี้แล้วก็ตัวเลขที่เรามองไว้ในถึงสิ้นปีก็ไม่ได้ไกลเกินเอื้อมมีความเป็นไปได้ค่อนข้างสูงให้ดูระยะยาวนะคะดูเรื่องของปันผล ดูเรื่องของความแข็งแกร่งบริษัทเพราะว่าช่วงนี้หุ้นก็จะเห็นว่า มีลงเยอะมากต่ำกว่าราคา PE เขาเยอะมากๆเลยนะคะก็ฝากนักลงทุนด้วยค่ะลงทุนด้วยวิจารณญาณและก็ข้อมูลที่อยู่ในมือ
อืม
อย่าเป็นไปตามกระแสขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
<laughs> ขอบคุณน้อง
ค่ะ
ค่ะ
บอล ขอบคุณน้องจีนขอบคุณมากๆเลย
วันนี้ขอบคุณพี่นิดมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดี